กลับมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันตะกร้อไทยลีกกันต่อแล้ว เซตที่2นั้นกรุงเทพมหานครยังตามหลังอยู่ครับ2-4 คะแนน ไม่เหมือนเซตแรกครับต้นเซตนี่กรุงเทพมหานครเป็นฝ่ายนำและนำเยอะด้วยครับ2-4อภิรักษ์พรหมมีเสิร์ฟ คะแนนแรกในชุดที่2การเสิร์ฟ อภิรักษ์เสิร์ฟไปธีรเทพเปิดนิ่งเลยแล้วยกให้เรวัตขึ้นบล็อกคู่อาติดบล็อกยังได้ครับธีรเทพยกให้เรวัตขึ้นใหม่ทีนึงโอ้โหคราวนี้ สะบัดหลังเท้ามาเปลี่ยนทิศนิดนึงครับ เตะฉีก cross court มาเลย รายกาจมากครับดูนะครับเรวัตพลอยชมพูทีแรกติดนะครับแต่ว่าครั้งที่2ไม่พลาดครับ เหมือนมีการหลังนะขึ้นเลยเห็นเลย2-5อภิรักษ์ เสิร์ฟไม่แรงครับธีรเทพเปิดสบาย ยกสูงให้เรวัตขึ้นฟาดโอ้โหเนี่ยครับเหมือนปลายเซตนะฮะ มุมเหมือนจะถูกบีบนะครับแต่ว่ามันยังมีช่องในช่วงระหว่างเส้น ก็ทำให้เรวัตผาชมพูนั้น มีช่องได้เตะขนานเส้นลงไปครับ บล็อกเอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ของกรุงเทพมหานครนะครับ2-6ควรจะต้องได้บ้างนะ ในเกมเสิร์ฟของตัวเองรับเสิร์ฟโอ้เสียหมดเลยครับ เสียหมดเลย7-2อยู่ที่ใจแล้วครับอยู่ที่หัวจิตหัวใจแล้วครับเกมแบบนี้ ซึ่งดูแล้วนาทีนี้ครับณเวลานี้ทางฝั่งของนครราชสีมา ดูห้าวกว่าเยอะฮะ กรุงเทพมหานครดูยังมีแกว่งนิดๆทั้งวุฒิชัยและก็ทั้งอภิรักษ์ เนี่ยครับดูสายตาของธีรเทพปั้นแตงครับที่เล่นแล้วโอ้เสิร์ฟนี้ จักรพันธ์3-7ครับกรุงเทพตาม4แต้ม คือถ้าว่าตรงๆนั้น4แต้มนี่มาถ้า เสิร์ฟดีๆนี่โอ้โหได้ไกลมาก7-3ครับโคราชส่งได้ส่งลูกครับ จักรพันธ์เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับ เมื่อสักครู่กรุงเทพมหานครเสีย3คะแนนให้กับนครราชสีมาหมด คราวนี้นครราชสีมา จะมาให้คืนหรือเปล่าครับ จักรพันธ์ซึ่งเซตแรกเสิร์ฟดีมากนะครับแต่ว่าเซตนี้ ว่า2คะแนนแล้วที่เสียไป 7-4 ธีรเทพโยน เสิร์ฟข้ามมาคราวนี้เปิดได้ครับสมเกียรติยกให้วุฒิชั ขึ้นแต่ตีบล็อกโอ้แล้วลงไปแดนของทางกรุงเทพมหานครด้วยครับ โอ้โหนี่เปลี่ยนเอาพวกตัวใหญ่ๆขึ้นไปบล็อกเลยครับเอาจักรพันธ์เอาพีระเทศครับ โดยเฉพาะพีระเทศนี่ตัวหนาเป๊กเลยเปลี่ยนมาเป็นการใช้บล็อกหลังนะครับ และบล็อกคู่8-4กรุงเทพมหานครกลับมาเป็นฝ่ายได้ส่งลูก ตาม4แต้ม อภิรักษ์พรหมี เสิร์ฟต้องเด็ดขาดกว่าเดิมฮะ พลิกตะข่ายลงไปสวยครับ เกือบเหมือนว่าจะโยนไม่ถึงเลยครับวุฒิชัย พีระเทศฟ้องครับว่าเหมือนกับว่าจะโดดเสิร์ฟฮะ เพราะเท้าหลักเท้าซ้ายของอภิรักษ์พรหมีเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่กับพื้นนะ แต่ผู้ตัดสินก็ให้เป็นแต้มของทาง กรุงเทพมหานครนะ เวลานอก ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยและก็บริษัทอาดามัสชัวจำกัดนะครับ แล้วสัปดาห์หน้านั้นเราจะถ่ายทอดสดคู่ของราชบุรีกับกาฬสินธุ์ให้ได้ชมกันนะครับในวันเสาร์ที่ 11 สิงหาคม ก็จะมีถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์นะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ 8 กันยายนครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล กลับมาเล่นกันต่อ กรุงเทพมหานครต้องห้าวให้ได้เหมือนในช่วงตอนต้นเซตแรกฮะ ตาม3คะแนน ไม่ถือว่าเยอะฮะ เล็งเหลี่ยมอยู่ฮะ อภิรักษ์พรหมีแล้วไปทางนั้นด้วยครับโอ้โห แล้วพลิกตะข่ายลงไปครับ อ้าว ว่ามันจะเป็น แต้มที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับในหัวจิตหัวใจของนักตะกร้อทั้งสองฝั่ง2คะแนนติดเลยครับที่ได้จากการเสิร์ฟและเป็นการเสิร์ฟแบบพลิกตะข่ายลงไปฮะ เล็งไปทางพีรเทพปั้นแตงครับ แล้วลูกก็พลิกตะข่ายม้วนลงไปนี่ ลงบนเส้นพอดีครับ6-8 ครับเป็นเสิร์ฟโอ้โห ได้ลูกโชคทั้ง3ลูกเลยครับ เสิร์ฟพลิกตะข่ายลงไปทั้ง3คะแนนครับ มันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งท้อหรือเปล่านี่แหละครับ โมเมนตัมมันจะเหวี่ยงกลับมาทางฝั่งกรุงเทพมหานครหรือไม่ดูจาก 3 คะแนนต่อจากนี้ครับ ในเกมเสิร์ฟของนครราชสีมา3 คะแนนก่อนหน้านี้กรุงเทพโยนให้โคราชหมด แต่คราวนี้มาได้ทั้ง3 คะแนน ครับเปิดดีครับ ผู้ชายดาวน้อยขึ้นเตะติดบล็อกครับ มาแต่หล่นในแดน หล่นในแดนของทางนครราชสีมา กรุงเทพ ขึ้นแล้วขึ้นห่างตะข่ายนิดนึง8 คะแนนได้มาโอ้โหได้มา5 คะแนนติด